วันนี้นะครับจะมาแชร์เทคนิคการผัดข้าวผัดกุ้งยังไงนะครับให้มีสีเหลืองทองสวยน่ารับประทานแบบนี้ครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถทำง่ายนะครับข้าวผัดเป็นเม็ดด้วยสวยเหมือนเดิมครับเริ่มจากผมใช้ข้าวหอมมะลิหุงสุกครับแช่เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปแบบนี้ครับแล้วก็ใช้มือนะครับผสมคลุกเคล้าไข่ไก่กับตัวข้าวนะครับให้เข้ากันนะครับข้าวเนี่ยมันจะดูแฉะๆแบบนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเเวลาผสมนะครับอย่าให้ข้าวเนี่ยเป็นก้อนนะครับจากนั้นนะครับผมจะใช้ผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีนะครับใส่ช้อนเดียวนะครับจบเลยนะครับก็คือแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับคือใส่ลงไปนะครับก็คือผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับตัวข้าวแล้วก็ไข่ได้เลยครับแล้วก็ตัวผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีนะครับบอกเลยว่ามีกลิ่นหอมคั่วกระทะอยู่แล้วนะครับแล้วทำให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็รอให้กระทะร้อนนะครับแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับตอนแรกๆมันจะดูเหมือนแฉะนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับเดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆนะครับข้าวมันจะเริ่มเซตตัวนะครับไข่มันจะเริ่มสุกนะครับมันจะเป็นเม็ดๆร่วนๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเทคนิคนี้นะครับอร่อยหอมแล้วก็ข้าวเป็นเม็ดแล้วก็มีสีเหลืองสวยมากๆครับจากนั้นพอผัดข้าวเริ่มสุกนะครับผมจะใส่กุ้งลงไปนะครับนะแล้วเราก็ค่อยๆผัดกุ้งนะครับแล้วกับคั่วข้าวเนี่ยไปพร้อมกันเลยนะครับนะแล้วก็ข้าวเนี่ยมันก็จะสุกดีมีกลิ่นหอมนะครับแล้วกุ้งก็จะสุกพอดีนะครับจากนั้นใส่ต้นหอมลงไปนะครับนะใครไม่เอ่อไม่อยากใส่ต้นหอมก็สามารถใส่ผักอื่นๆได้นะครับตามความชอบเลยนะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็จะได้ข้าวผัดกุ้งที่มีเม็ดร่วนสวยแล้วก็สีเหลืองสวยแบบนี้นะครับยังไงก็ลองมาทำตามดูครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปเมนูอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ